สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนอยเพจปันแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องเดี๋ยว พาไปเลาะก่อน ได้เวลาแล้วไปตากแดดก่อนครับ อากาศเย็น มา มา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 
โอ้ยงานน้ำปนแม่ไปเลย มาทางนี้พุ่นไปน้ำแม่พุ่น พุ่นแม่พาไป
มาเลยโอ้ พามาหากินหญ้าตากแดดครับ อากาศมันหนาว พอดีแพะเพิ่นเป็นสัตว์ที่บ่มักอากาศเย็นปานใดนะครับพี่น้อง คนก็บ่มักอากาศเย็นคือกันครับ แพะ กินหญ้าตากแดดเฮาก็นั่งตากแดด <laughs> แพะเพิ่นนะมาหากินหญ้าตากแดดเฮาก็มานั่งตากแดดครับ ครับพี่น้องนี่ <coughs> สำหรับมื้อนี้นะครับ เจจำปีและทีมงานก็ได้ ขึ้นแบบนะครับ บล็อก แผนผังห้องน้ำนะครับ รวมทั้งขุดเสาฝัง มี เอฟ ซี ว่าหยังก็ เสาตอหม้อตีนเป็ดบ่ครับ แทนการตอกเสาเข็มนะครับ เป็นตอหม้อตีนเป็ดนะครับพี่น้อง ซึ่ง ไอ้เป็นห้องน้ำที่ขุดดินใหม่นะครับ เป็นดินใหม่นะครับพี่น้อง ที่ คูนได้สองมือครับ แต่ว่าหม่องหันนั่นคือรถดินเพิ่งดันด้นดันลงเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง ว่าซื่อคือว่าดินยังบ่ทันมีความ อิ่มตัวยังบ่ทันแน่นยังบ่ทันอิหยังเนาะครับ บัดนี้หลังจากที่เพิ่นเพิ่นขุดลงจนฮอดพื้นพื้นกันนานี่ครับพี่น้องพื้นกันนาพื้น ป่าเฟืองนะครับ แล้วก็วางท่อ แล้วก็เท ตอหม้อเสานะครับ แล้วก็ลงเสาตีนเป็ด เหล็กนะครับ แล้วก็สิรอขึ้นมานะครับ เป็นการเฮ็ดงานที่แบบว่ามาตรฐานนะครับ บัดนี้พวกพื้นรอบๆเสานั่นก็คือว่าเดี๋ยวมันก็ทรุดลงไปเรื่อยครับ เหยียบลงทรุดลงทรุดลงนะครับ บัดนี้มื้ออื่นเพิ่นก็สิเริ่มขุดร่องเทคานครับ นี่คืองานมาตรฐานอีหลีครับพี่น้อง ถ้าแม่นพอถึงช่างบ้านเราเฮ็ดนี่ก็ ไอ้ ขุดร่อง ขุด ขุดร่องเทคานเลยแหล้ว <laughs> เฮ็ดไปได้สาม สามอาทิตย์ ทรุดลงฝั่งหนึ่งกำแพงแตกออกจากกันบัดนี้ <laughs> เรือนหลังบักใหญ่ก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะครับพี่น้อง แถวบ้านไปเบิ่งเอาโลด เรือนบ่าวโทนนั่นแยกครัวห้องครัวกับเรือนนั่นแยกออกจากกันน่ะจนคนสิย่างลอดได้แล้วกำแพงมันน่ะ <laughs> อิหยังบ่าวอีสาน
ไม่อยาก
เจ้าย่างมาหยัง
โอ้ยถ่ายคลิปเนี่ย
ฮะ
ฮะ
เจ้าย่างมาหยัง
โอ้ย
ข้อยก็ว่าอยู่คือจั่งข้อยนั่งอยู่ดีดีกล้องข้อยมันคือสั่น ที่ไหนได้บ่าวอีสานย่างมาพี่น้อง
นะครับผมเนาะท้องเสื้อกับท้องท่าน
กินหญ้าอย่างแซ่บอย่างนัวพู้นแหล้ว กินอิ่มจักหน่อยเอิ้นเราเมือบ้านพู้นเดะเพิ่น
ใช่เลยจ้ะ
มาเด้อเพิ่นว่าพู้นเดะ
รถกำลังจะมาส่งของแล้วครับผมเนาะ
อ่า รถมาส่งของเจ๊จำปีนอนท่าสามชั่วโมงครึ่งครับ เลาท่าบ่ไหวจนเลาได้ขี่รถไปเอาปูนมาผสมก่อนนะครับพี่น้อง เลาขี้คร้านท่าเลาบ่มาจักเทื่อเลาว่า
เดี๋ยวปูนมาผสมเอียงก่อน
ไปเอาปูนมาผสมก่อนเพื่อที่สิเฮ็ดต่อนะครับ พี้รถส่งของกำลังมา ก็ยังว่าถ้าของบ่พร้อมนั่นอย่าสิเอิ้นใช้บริการเจ๊จำปีหยังว่า เลาสิได้มานอนท่าของแนวนี้ล่ะ เพราะว่าเลาเฮ็ดเร็วแรงนะครับพี่น้อง เตรียมปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่น
งานเราหลายเนาะ
ทีมทีมงานหลายแล้วก็ทีมงานคุณภาพนำ แบบทุกคนเป็นงานน่ะนะ จับสองคนไปไว้หม้องหั้น จับสองคนมาไว้หม้องนี้ จับสองคนไปเฮ็ดอันนั้น จับสองคนมาเฮ็ดอันนี้ สรุปผลสุดท้ายคืองานเดินแบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทุกคนเฮ็ดงานได้ทุกคนนะ ให้แต่ว่า วาง วาง วางแผนให้สามารถเฮ็ดต่อได้เลยนะ หัวหน้าบ่ต้องไปย่าง ไปจ้ำจี้บอกว่าอันนี้ต้องเฮ็ดจั่งซี้ อันนั้นต้องเฮ็ดจั่งซั้น แค่บอกว่าให้เฮ็ดแบบใดคือ เขาสามารถเดินงานได้เลยนะครับ ทีมงานเราเป็นทีมงานคุณภาพ เป็น พวกญาติพี่น้องในบ้านเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ลูกหลานเหลนโหลนพวกนี้แล้วก็ ไอ้ เป็นเครือญาติกันนะครับ เฮ็ดงานช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีขนาดเลยครับ แบบนี้ เถ้าแก่สบายใจครับ มีเถ้าแก่แบบนี้ลูกน้องก็สบายใจคือกันเดะพี่น้อง เพราะว่าเถ้าแก่พาเฮ็ดแหม บ่มีเดะเถ้าแก่ไปนั่งไอ้ ซี้โพยซี้พาย ลูกน้องเฮ็ดเองนี่ อันนี้เถ้าแก่พาลุยนะครับ นะ วะ วะ สิโดดหยังล่ะ มันไง กินก็กินไปเป็นหยังหญ้าโดดให้กว่าแมวนี่ เว้าถึงแมวแล้วตูลูข้อยไปไส ตูลูเอ้ย ถ้าได้ยินเสียงผ่านคลิปวิดีโอนี้ก็ให้ฟ้าวต่าวคืน อากาศหนาวแบบนี้สิไปลี้ดอกอยู่ไส ฝากไอ้โดนำหากะบ่เห็นจักเทื่อ แล่นมาอิหยังอีกล่ะโด แล่นมาออกกล้องแล้วก็แล่นหนี โดก็โดเอาโพด แล่นมาออกกล้องนี่แล้วก็แล่นไปออกกล้องพู้น เกินไปเลยเบิ่งเนี่ย เออ แล่นไปออกกล้องหมดทุกกล้อง โดก็โดเอาโพด โพดโพบักโมบักแตง ขอแค่ได้ออกกล้องจักสามวิก็เอาโดวะ ไปเลยอาดลาดพี่น้อง มา บอกให้ไปนำตูหลูก็บ่ไปนำ โดว่านำแล้วหาบ่เห็นโดว่า สิไปนำไสล่ะ คุยกันคนละภาษาโดว่า โพดไปหาเมียล่ะ คุยกันคนละภาษาสิไปนำไสล่ะโดว่า แหมพี่น้องลม ยอมเลย ลมแบบนี้นี่บ่ไหวครับ บอกได้คำเดียวว่ายอมครับ มันตีสุ่มนะครับ พี่น้อง ตีสุ่มอยู่ตุ้มตุ้มตุ้มนะครับ สุ่มสั่นอยู่ซั่น เออ หนาวก็หนาว อากาศก็เย็น ลมก็แรงบาดนี้ คักบ่ นะ มาส่งของทีมงานเจจำปีก็สิกลับบ้านครับ ห้าโมงแล้ว ทีมลงของ ทีมมาส่งของก็มาส่งของก็ลงของนะครับ นี่ ถือว่าเฮ็ดเร็วครับพี่น้องมื้อนี้ สำหรับทีมงานเจจำปีมื้อแรกที่ขนของเข้ามานะครับ นี่ขนาดของบ่พร้อมนะครับ เพิ่นก็ยังสามารถที่สิขุดลงเสาตอม่อตีนเป็ดพร้อมขึ้น ไอ้เสา เหล็กนะครับพี่น้อง มื้ออื่น เพิ่นก็สิมาเทคานแล้วก็ขึ้น ไอ้หล่อเสาบาดนี้ แน่นอนเลยครับ รวดเร็วทันใจ สบายใจ ไก่แจ้เลยล่ะครับนี่ จวดจัดฟาดบึ้มครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ